นอกจากงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์เองที่ได้ดำเนินการเพื่อจัดสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือว่าการปรับปรุงและซ่อมแซมถนนหนทางภายในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์แล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้มีการประสานหน่วยงานต่างๆเพื่อเสนอโครงการที่เกินศักยภาพขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ไม่ว่าจะเป็นการจัดสร้างถนนหนทางและก็แหล่งน้ำต่างๆเพื่อบริการพี่น้องประชาชนชาวตำบลสุขสวัสดิ์และนี่คืออีกหนึ่งผลงานในการประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษในการดำเนินการจัดสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในสายที่ยาวและก็เป็นสายหลักขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลสุขสวัสดิ์นั้นสามารถที่จะสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นถนนสายโพนปลัดหนองอีไทยจะเป็นถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งที่เราได้รับการอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษในการที่จะสัญจรไปมาอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นและรวมถึงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะได้ดำเนินการจัดสร้างสะพานข้ามฝายบ้านโพนปลัดเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวบ้านโพนปลัดและบ้านขวาวสัญจรไปมาในช่วงฤดูฝนและหน้าน้ำหลากได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ การพัฒนาแหล่งน้ำคืออีกหนึ่งภารกิจที่องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์กำลังเร่งดำเนินการ สภาพเดิมของหนองกระจานที่บ้านหนองยาวนั้นตื้นเขินจนไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้เลย ทั้งนั้นที่ภายรอบบริเวณของหนองกระจานนั้น มีพี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่ตำบลสุขสวัสดิ์ทั้งบ้านหนองยาว บ้านพะแวะเหนือพะแวะใต้ บ้านโพนประหลัดและบ้านสุขสวัสดิ์มีที่นารายรอบหนองกระจานในปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้จัดสรรงบประมาณมาเพื่อที่จะดำเนินการขุดลอกหนองกระจานให้มีสภาพที่เหมาะสมสำหรับการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งและขณะนี้หนองกระจานอยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการใช้งานและให้บริการพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่และนอกจากนั้นแล้วในปีงบประมาณต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์พร้อมที่จะจัดสรรงบประมาณลงไปเพื่อขุดลอกแหล่งน้ำคูคลองห้วยหนองคลองบึงต่างๆเพื่อที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เรื่องเล่าจากท้องทุ่งแห่งนี้นั้นมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ เกษตรกรตัวอย่างชื่อว่านายสมศักดิ์สุขตะที่บ้านหนองอีไทยหมู่ที่สี่เป็นผู้ที่ริเริ่มและตั้งใจจริงในการทำการเกษตรพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายสมศักดิ์สุขตะได้ปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ได้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งมีมูลค่าทางการตลาดสูงมากมีข้าวหอมนิลและข้าวหอมมะลิซึ่งปลูกแบบ ปลอดสารพิษ เราจึงได้เริ่มต้นในการเข้ามาพูดคุยและก็นำเอานายสมศักดิ์สุขตะเกษตรกรบ้านหนองอีไทยคนนี้เป็นเกษตรกรตัวอย่างเกษตรกรต้นแบบเพื่อที่จะพาชาวบ้านเกษตรกรทั้งตำบลสุขสวัสดิ์ให้เดินตามเส้นทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเปิดให้ท้องไร่ท้องนาสวนมะนาวของนายสมศักดิ์สุขตะนั้นเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลและได้รับการส่งเสริมจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอไพรบึงอำเภอไพรบึงพร้อมทั้งหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายที่ได้เข้ามาช่วยกันผลักดันให้เกษตรกรตัวอย่างที่ชื่อว่านายสมศักดิ์สุขตะนั้นเป็นต้นแบบที่ดีของพี่น้องชาวตำบลสุขสวัสดิ์และพี่น้องอีกในหลายๆพื้นที่ในหลายๆตำบลด้วยครับ โครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันนั้นเป็นอีกโครงการหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์มุ่งมั่นและตั้งใจทำเพื่อพี่น้องประชาชนโดยการจัดสรรงบประมาณลงไปจัดสร้างบ้านให้กับราษฎรผู้ยากไร้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้จัดสร้างบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันเพื่อมอบให้กับนางใบบัวจันทร์ราษฎรหมู่ที่สี่บ้านหนองอีไทยและในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ได้มีการจัดเตรียมงบประมาณเอาไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะจัดสร้างให้กับราษฎรผู้ยากไร้ที่ผ่านการประชาคมให้ความเห็นจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ในการจัดสรรให้กับราษฎรผู้ยากไร้รายต่อไป การจัดให้มีไฟฟ้าเพื่อการเกษตรนั้นนับว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวตำบลสุขสวัสดิ์ครับเมื่อมีไฟฟ้าก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีน้ำและก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในท้องไร่ท้องนาหรือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางกรีดยางก็จะสามารถได้รับความสะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ไฟเพื่อให้ความสว่างหรือว่าใช้ไฟเพื่อที่จะจัดหาน้ำสำหรับพืชพันธุ์พืชผลทางการเกษตรก็จะสะดวกมากมายยิ่งขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้จัดสรรงบประมาณในการอุดหนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรเพิ่มเติมในเขตพื้นที่ตำบลสุขสวัสดิ์ทั้งตำบลจำนวน สองล้านห้าแสนบาท เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวตำบลสุขสวัสดิ์นั้นได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งในส่วนของเกษตรกรตามท้องไร่ท้องนา และพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ต่อไปนี้เมื่อน้ำไหลไฟสว่าง ถนนหนทางดี พืชพันธุ์ทางการเกษตรก็จะมีประสิทธิผลที่ดีตามมาด้วยครับ ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันบนโลกของการสื่อสารที่ไร้พรมแดน องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้ดำเนินการติดตั้งสัญญาณฟรี Wi-Fi อินเทอร์เน็ต เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษาในเขตพื้นที่ของตำบลสุขสวัสดิ์ได้เข้ามาใช้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ทั่วทั้งบริเวณขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ทั้งใช้ในการสืบค้นข้อมูล และการเข้าสู่โลกโซเชียลมีเดียต่างๆ มากมาย และนี่คืออีกประตูหนึ่งที่จะนำองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ไปสู่โลกกว้างบนผืนแผ่นดินนี้ครับ การส่งเสริมให้เยาวชนมีพื้นที่ในการออกกำลังกายนั้น นับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญ และองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ เราได้พยายามเพิ่มพื้นที่ในการออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้กับเยาวชนในเขตพื้นที่ตำบลสุขสวัสดิ์ณขณะนี้ทุกวันในช่วงเย็นและรวมถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีเด็กเยาวชนจากหมู่บ้านต่างๆ หลายหมู่บ้านในแถบพื้นที่ของตำบลสุขสวัสดิ์มารวมตัวกันเพื่อเล่นกีฬาและออกกำลังกาย นอกจากจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ห่างไกลจากโลกและปลอดภัยจากเรื่องราวต่างๆ แล้ว พวกเขายังมีความรักและความสามัคคีอีกด้วยครับ การส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กในระดับประถมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมให้ก้าวสู่การศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญและองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้ให้ความสนใจดูแลอย่างดีมาโดยตลอด เด็กในพื้นที่ตำบลสุขสวัสดิ์กว่า แปดสิบ คน ที่มารับการศึกษาและรับการดูแลอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดจากครูประจำศูนย์ทั้ง ห้า คน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ได้รับจัดสรรงบประมาณในการจัดสร้างอาคารเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่ง เพื่อให้เด็กในแต่ละช่วงวัยได้แยกชั้นเรียนกันอย่างชัดเจน นี่คือการเพิ่มพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยให้กับเด็กๆในเขตพื้นที่ตำบลสุขสวัสดิ์ครับ ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของพนักงานและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ทุกคน เราพร้อมเสมอที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนชาวตำบลสุขสวัสดิ์และสามารถที่จะลดขั้นตอนในการให้บริการให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ท่านจะได้พบกับความสะดวกและก็ความรวดเร็วในการให้บริการที่ดีที่สุดจากองค์การบริหารส่วนตำบลสุขสวัสดิ์ครับ